ลาประมาณช่วงหนึ่งร้อยสี่สิบสามปี นะครับ การที่เมืองเวเป็นเมืองหลวงของเวียดนาม นะครับและช่วงเวลาที่เมืองเวเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนามนั้นจะตรงกับตรงกับช่วงเวลาที่มีราชวงศ์ที่ปกครองเวียดนามถือว่าเป็นราชวงศ์สุดท้าย นะครับในเวียดนามก่อนที่มีการเปลี่ยนระบอบการปกครองจากระบอบการปกครองในรูปแบบ ศักดินาที่มีกษัตริย์ นะครับมาเป็นระบอบการปกครองเหมือนปัจจุบันนั้นก็คือการปกครองในรูปแบบสังคมนิยม นะครับ และราชวงศ์ที่ปกครองเวียดนามในสมัยนั้นนะฮะเราเรียกว่าราชวงศ์เหวียน นะครับซึ่งราชวงศ์เหวียนนะครับปกครองเวียดนามตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสอง ไปจนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ระยะเวลาในการปกครองหนึ่งร้อยสี่สิบสามปี นะครับ หนึ่งร้อยสิบสามปีนี้นะครับ ราชวงศ์เหวียนก็ได้ตั้งเมืองเวเป็นเมืองหลวง นั่นเองนะครับและผ่านไปทั้งหมดสิบสามรัชกาลนะครับสิบสามสมัยนะครับผมในเวียดนามของราชวงศ์เหวียนที่ปกครองเวียดนามตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะครับของของกษัตริย์ที่ได้นามว่ากษัตริย์ยาลอง นะครับไปจนถึงรัชกาลสุดท้ายรัชกาลที่สิบสามนะครับที่เป็นกษัตริย์ในนามว่ากษัตริย์เป่าได้ นะครับอ่าผัดการเปลี่ยนการปกครองในเวียดนามนะครับ จนถึงวันที่สามสิบเดือนสิงหาปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นั้นเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เมืองเวนะครับได้เป็นเมืองหลวงของ เวียดนาม นะครับหลังจากนั้นนะครับเวียดนามก็ มีการเปลี่ยนเมืองหลวงนะครับกลับไปอยู่ที่เมืองฮานอยเช่นเดิมนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับฮานอยก็ยังเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนาม ที่เป็นโบราณสถานตั้งแต่สมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือรวมถึงนะครับ หรือรวมถึงในส่วนของ พระราชวัง นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการเดินทางเดินเข้าไปชมในวันที่เรากลับมาจากดานังจากฮอยอันนะครับมาเมืองเวนะครับอ่าแล้วก็รวมถึงวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ประเพณีต่างๆนะครับในเมืองเวนะครับที่ได้ยูเนสโกนะครับ ยกย่องให้เป็นมรดกโลกนั้น นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะไปนะครับผมไปเที่ยว จุดต่อไปนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในที่เขาเรียกว่าเป็นมรดกโลกเช่นเดียวกันนั่นก็คือวัดเทียนมู่ นะครับ วัดเทียนมู่นะครับความสำคัญของวัดนี้เลยนะครับต้องบอกว่า เป็นวัดที่ สร้างขึ้นมาเป็นแห่งแรกเลยนะครับในเมืองเวที่มีอายุมาถึงปัจจุบันนี้นะครับประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ปีสำหรับการสร้างวัดแห่งนี้ ซึ่ง ตรงกับช่วงนะครับที่เวียดนามนะครับอ่าเขาเรียกว่ามีแบ่งกันเป็นหลายๆส่วนนะครับอ่าในสมัยก่อนนะครับจริงๆเวียดนามกว่าจะได้มาเป็นประเทศเวียดนามในพื้นที่ทั้งหมดแบบนี้นะครับก็เคยผ่านมานะครับก็จะมีการแบ่งเวียดนามเป็นหลายๆส่วนนะครับพื้นที่ทางเหนือก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งพื้นที่ทางภาคกลางก็ส่วนหนึ่งพื้นที่ทางภาคกลางลงไปข้างล่างอีกนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของอีกประเทศหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าประเทศจำปา นะครับผมอ่า ดังนั้นนะครับ เมืองเวถ้าย้อนกลับไป นะครับย้อนกลับไปเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อน นะครับเมืองเวจะแบ่งจะเป็นหนึ่งเขต นะครับจะเป็นหนึ่งเขตที่อยู่ในหลายๆเขตนะครับที่มีการแยกแบ่งแย่งชิงอำนาจกันนะครับในสมัยนั้นซึ่ง ในสมัยนั้นนะครับเจ้าเขตเราเรียกว่าเจ้าเขตนะครับเจ้าเขตที่มีการปกครองเมืองเวนะครับผมนั่นก็คือตระกูลที่เรียกว่าตระกูลเหงียน นะครับตระกูลเหงียนดังนั้นนะครับ เมืองเวในตอนนั้นนะครับเมื่อสี่ร้อยปีก่อนนะครับจะอยู่ในการควบคุมของเจ้าเขตที่เรียกว่า เจ้าตระกูลเหงียนนะครับที่เรียกว่าองค์เหงียนฮวางนะครับซึ่งมีทั้งหมดเก้าเจ้าเขตนะครับที่ปกครองในที่ที่ที่ ที่ควบคุมในเวียดนามนะฮะที่ควบคุมในเมืองเวนะครับและวัดแห่งนี้นะครับมันมีความเกี่ยวข้อง กับเจ้าเขตท่านแรกเลยนะครับองค์แรกเลยนะครับที่มีนามว่าเจ้าเหงียนฮวาง นะครับอ่า ถามว่าทำไมถึงเรียกชื่อว่าวัดเทียนมู่ นะครับคำว่าเทียนมู่แปลว่าอะไรนะครับ คนเวนะครับเขาจะเรียกว่า เทียนหมู่ เทียนหมู่นะครับ เทียนแปลว่าฟ้า นะครับหมู่แปลว่า คนผู้หญิง ที่มีอายุ นะครับหรือหรือแปลความหมายนะครับเทียนหมู่แปลว่า นางฟ้าที่มีอายุ นะครับ อ่านั่นก็คือชื่อความหมายความหมายของคำว่าวัดเทียนมู่นั่นเอง ครับ ที่มาที่ไปทำไมถึงว่ามีชื่อว่าเทียนมู่นะครับ ย้อนไปในขนาดนั้นนะครับในช่วงคศปีคศหนึ่งพันหกร้อย นะครับในตอนนั้นนะครับเจ้าเขตของเมืองเวนะครับที่มีนามว่าเจ้าเหงียนฮวางองค์นี้นะครับหลังจากที่ท่านนะครับย้ายเข้ามาในเมืองเวนะครับสิ่งที่ท่านต้องการที่จะมีการสร้างขึ้นมานั้นก็คือสร้างวัด นะครับท่านต้องการที่จะสร้างวัดขึ้นมาในเมืองเวนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับท่านมีการเขาเรียกว่าเดินทางสำรวจ พื้นที่ต่างๆในเมืองเวเพื่อจะหาทำเลที่จะสามารถสร้างวัดขึ้นมาได้ นะครับ ในขณะการค้นหาสำรวจสถานที่นะครับที่จะสร้างวัดนั้นนะครับของเจ้าเขตองค์เหวียนหวางนี้ นะครับปรากฏว่าครั้งหนึ่ง ท่านได้ฝันเห็นนางฟ้า นะครับ ซึ่งนางฟ้านะครับได้เข้ามาบอกในความฝันของท่านว่า อยากให้ท่าน ล่องเรือ ตามแม่น้ำที่อยู่ในเมืองเวซึ่งเมืองเวนะก็จะมีแม่น้ำสายหนึ่งที่เราเรียกว่าแม่น้ำหอม นะครับเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับที่ไหลผ่านเมืองเวเป็นแม่น้ำที่ใหญ่เหมือนกัน นะครับนางฟ้าได้บอกกับเจ้าเขตองค์นี้นะครับอยากให้ท่านล่องเรือ ตามแม่น้ำสายนี้ และล่องเรือในขณะล่องเรือนั้นให้ท่านจุดธูปหนึ่งดอก ตั้งไว้อยู่หัวเรือ นะครับ อ่านั้นก็คือที่นี้นะครับหลังจากที่ท่านเห็นก็คือท่านฝันเห็นนางฟ้านะครับซึ่งนางฟ้านะครับได้มาบอกในความฝันว่าให้ท่านละนั่งเรือลักล่องเรือเวลาในขณะล่องเรือนั้นให้จุดธูปหนึ่งดอกตั้งไว้อยู่ด้านหัวเรือ วันต่อมาท่านก็ทำตามความฝัน ซึ่งท่านได้นั่งเรือลำนั่งเรือนะครับซึ่งมีการจัดเตรียมไว้ของทหารนะครับให้ท่านได้นั่งไว้ แล้วก็ในขณะที่ท่านล่องเรือนั้นท่านมีการจุดธูปหนึ่งดอกตั้งไว้อยู่ด้านหน้าเรือตามที่ นางฟ้าได้บอกไว้ ล่องไปเรื่อยๆนะครับล่องไปเรื่อยๆในขณะนั้นนะครับแล้ว ปรากฏว่า ธูปที่ท่านจุดอยู่ด้านหน้าเรือนั้น ก็ไปหมด อยู่บริเวณด้านหน้าของวัดเทียนมู่ ปัจจุบันนี้ นะครับหลังจากที่ธูปหมดนะฮะอยู่ด้านหน้าบริเวณด้านหน้าของวัดนั้นนะครับ ท่านก็เลยขึ้นไปด้านบน จุดที่เป็นพื้นที่วัดเทียนมู่ปัจจุบันนี้ และปรากฏว่าท่านได้เจอ ชาวบ้าน ได้เดินมาบอกของเจ้าเขตองค์นี้ว่า ในช่วงเวลากลางคืนชาวบ้านที่นี่มักจะเจอผู้หญิงท่านหนึ่ง นะครับซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับเขาได้เดินมาบอกกับชาวบ้านว่าสักวันหนึ่ง จะมีเจ้าที่ยิ่งใหญ่ มาสร้างวัดขึ้นมาอยู่บริเวณนี้ ซึ่งเขาที่ที่ที่วัดแห่งนี้นะครับถูกสร้างบนเขาลูกหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนกับ หัวมังกร นะครับ ที่เรียกว่าเป็นทำเลที่เหมาะสมอย่างมากนะครับที่ไปตั้งวัดอยู่ที่ตรงนั้น นะครับ จากที่ความฝันท่านได้ได้ได้ฝันเห็นรวมถึงนะครับ คำบอกเล่าของชาวบ้าน นะครับท่านก็เลยมีการสั่งให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาพร้อมกับตั้งชื่อวัดนั้นก็คือวัดเทียนมู่ หรือแปลว่าวัดนางฟ้า นะครับ ถูกสร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง นะครับนำมาถึงปัจจุบันนี้ครับผ่านมาแล้วสี่ร้อยยี่สิบกว่าปีในการสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองเวแล้วนะครับผมวัดเทียนมู่ เวลาเราเดินทางไปถึงวัดเทียนมู่นะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะเห็นนะครับ เป็นจุดเด่นที่สุดของวัดเลยนั้นก็คือเจดีย์ นะครับ ซึ่งเจดีย์ที่มีชื่อว่าเป็นเจดีย์ฟึกเยวน นะครับ เจดีย์นี้นะครับจะถูกสร้างหลังจากวัดนะครับ สร้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจดีย์นี้สร้างในช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คือหลังจากที่วัดแห่งนี้สร้างมามาสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ เจดีย์นี้ถึงจะถูกจะสร้างขึ้นมา ถูกสร้างในช่วงราชวงศ์เหงียนปกครองนะครับ รัชกาลของกษัตริย์ที่มีนามว่ากษัตริย์ถิวจิ นะครับอ่าเป็นรัชกาลที่สี่ของราชวงศ์เหงียน นะครับ เป็นจุดเด่นนะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์นะครับที่มีความสูง ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับอ่าเจดีย์เราเรียกว่าเจดีย์เจ็ดชั้นแปดเหลี่ยม ซึ่งในแต่ละชั้นนะครับจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปในแต่ละชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นหกและโดยพิเศษนะครับชั้นเจ็ดนะครับ ในหลังจากที่ กษัตริย์ท่านนะครับได้สั่งให้สร้างเจดีย์นี้ขึ้นมา แล้วมีการสั่งให้หล่อพระพุทธรูปทองคำที่ตั้งอยู่บนยอดเช่นเดียวกันนะครับ ของเจดีย์ชั้นเจ็ด นะครับ แต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ยครับพระพุทธรูปทองคำนี้ยังอยู่ไหม นะครับ ซึ่งก็ไม่เหลือแล้วนะครับ เนื่องจากว่าช่วงเวลาที่เวียดนามนะครับ ต้องบอกว่าถูกยึดทรัพย์สินทรัพยากรไปมากที่สุดนั้นก็คือช่วงที่เวียดนามเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็มีการยึดทรัพย์สินเงินทองของชาวเวียดนามไปไม่เว้นแม้แต่พระพุทธรูปทองคำที่อยู่บนเจดีย์แห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยดังนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเปรียบเสมือนและเป็นจำลองนะครับจำลองไว้ใน อดีตนะครับ ที่มีการนะฮะหล่อพระพุทธรูปทองคำตั้งไว้อยู่บนยอดนะครับอ่านั่นก็คือยอดของเจดีย์ฟุกเยียนเป็นวัดที่ตั้งนะครับตามหลักฮวงจุ้ยของชาวเวียดนามนะครับ เราเรียกว่าฮวงจุ้ยมังกรเลยนะครับฮวงจุ้ยมังกรก็คือการสร้างไม่ว่าจะวัด หรือรวมถึงพระราชวัง หรือรวมถึงสุสานนะครับ ที่ฮวงจุ้ยที่ดีนั้นก็คือต้องเป็นหน้าน้ำหลังเขา นะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า ด้านหลังของวัดจะเป็นภูเขา ส่วนด้านหน้าของวัดนั้นก็คือแม่น้ำที่ท่านเห็นอยู่ด้านซ้ายมือเลยนะครับ ที่เราเรียกว่าแม่น้ำหอม นะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองเวนะครับ เป็นแม่น้ำที่สายหลักสายใหญ่ที่สุดในเมืองเวนะครับ ที่มีการไหลเข้ามาในเมืองเวนั่นเองนะครับ ซึ่งวัดก็จะหันหน้าไปหาฝั่งแม่น้ำนะครับอ่ะนอกจากที่ขึ้นไปชมบนวัดแล้วนะครับ จุดอ่านอกจากนั้นก็จะมีเป็นอ่าที่เป็นศาลาวัดนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับ นอกจาก อ่าที่ได้จัดขึ้นมานะครับ เปรียบเสมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเวลาเดินทางเข้ามานะครับอ่า เขาเรียกว่าเดินทางเข้ามาในไปชมไปเที่ยวชมในวัดแล้วนะครับ ช่วงเวลานะครับในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ หรือช่วงเวลาตอนเช้านะครับ ทุกหกโมงเช้าแล้วก็หกโมงเย็นนะครับ พระท่านนะครับจะออกมาทำวัดอยู่บริเวณนะครับศาลาที่จุดที่มีการ ตั้งนะครับบูชาวัดพระอยู่ด้านในนะครับ ส่วนปกตินะครับเราจะไม่เห็นพระท่านจะออกมานะครับซึ่งท่านจะอยู่ในกุฏิของท่านจะอยู่ส่วนด้านด้านข้างด้านข้างของวัดนะครับช่วงเวลากลางวันนะครับถือว่าวัดนี้นะครับก็จะเปรียบเป็นเหมือน สถานท่องเที่ยวนะครับจุดท่องเที่ยวนิยมนะครับของนักท่องเที่ยวเวลาเดินทางมาเที่ยวในเมืองเวเขาจะมาเที่ยวในวัดนะครับแต่ว่าช่วงเวลาตอนเย็นนะครับพระท่านจะออกมาทำวัดนะครับซึ่ง ต้องบอกว่า วัดนี้จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่มีลักษณะนะครับอ ของศาสนาพุทธ ซึ่งเขาเรียกว่าศาสนาพุทธนิกายมหายาน นะครับโดยการสร้างวัดโดยการออกแบบไม่ว่าจะเจดีย์นะครับศาลาวัดกุฏิวัดอะไรต่างๆนะครับก็จะมีความแตกต่างกับวัดที่อยู่ในเมืองไทย นะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวรถจะเดินทางอ่ารถได้มาส่งท่านมาถึงที่บริเวณลานจอดรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาอยู่ที่วัดประมาณสี่สิบห้านาที นะครับเวลาตอนนี้นะครับแปดโมงสามสิบนาทีนะครับเราจะอยู่ที่วัดจนถึงเก้าโมงสิบห้านาทีหลังจากนั้นนะครับพวกเราก็จะได้เดินทางต่อนะครับผมไปจุดต่อไป